ทำคลิปวีดีโอโฆษณา Admotion แบบนี้ EP ที่ 3 ทำไงไปดูกันครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดู EP 1 EP 2 ให้ไปดูก่อนเพราะว่าจะทำตามแล้วไม่เข้าใจนะครับให้กดมาเลือกที่ปุ่มสร้างโปรเจกต์แล้วเลือกเป็นแบบ1ต่อ1ครับเลือกรูปภาพก่อนแล้วเลือกฉากหลังสีดำกดถูกแล้วลากมาประมาณสัก10วิให้เพื่อนๆมาเลือกที่ layer แล้วไปเลือก background ที่เราดาวน์โหลดมาก่อนได้เลยครับเลือกไป media เลยให้เพื่อนๆมากดตรงนี้แล้วขยายให้มันเต็มจอโดยให้มันอยู่ตรงกลางประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วกดติ๊กถูกแล้วลากมาให้มัน10วิเท่ากันเลยให้เพื่อนๆมาเลือกที่ Audio แล้วไปเลือกเสียงที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยครับ step ต่อมาให้เพื่อนๆมาเลือกดูที่เส้นเสียงตรงนี้ครับมันจะมีช่วงจังหวะที่ดังตึ้งนะ คือช่วงนี้ให้เพื่อนๆมากดหยุดแล้วมากดที่ cursor สีแดงให้มันขึ้นสีม่วงแบบนี้ครับ เขาเรียกว่ามันจะเป็นการ mark จุดไว้นะครับแล้วทีนี้เวลาที่เราเอา layer เข้ามาเนี่ยก็ให้เอามาให้ตรงจุดนี้แค่นี้เองง่ายๆนะครับ step ต่อมาให้เพื่อนๆนำรูปพิซซ่าเข้ามาก่อนโดยไปเลือกที่ layer แล้วเลือก media เลยครับเมื่อเลือกมาแล้วให้เพื่อนๆมากดคัดลอกตรงจุด3จุดตรงนี้นะครับเราจะแบ่งเป็น2อันนะอันแรกเราจะเอามาข้างบนนะฮะอันที่2เราจะให้มันอยู่ตรงกลางแต่ว่าจะเอาลงนิดนึงเอาอยู่ให้มันประมาณเนี้ยนะครับอยู่ตรงกลางนะโอเคอันที่2อันใหญ่ๆเนี่ยให้เพื่อนๆมาเลือกที่ความทึบแสงครับเลื่อนลงมาให้เหลือประมาณสัก5นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ4ก็5ก็ได้นะฮะโอเคเราจะมาทำให้ถาดพิซซ่ามันหมุนกันนะฮะมาติ๊กที่ layer แล้วเลือกการเคลื่อนไหวตอนเข้าแล้วเลือกเอฟเฟกที่มีชื่อว่าโผล่ขึ้นครับแล้วตรงตัวเลขให้เลื่อนมา 1.2 ครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำให้มันหมุนนะครับให้มาติ๊กที่ layer ถาดพิซซ่าแล้วมาเลือกที่ key ลูกกุญแจตรงนี้เลื่อนมาเราก็มานับพิซซ่าดูครับ1 2ถาดที่2ให้เรามากดหมุนตรงนี้นะครับ หมุนนิดนึงจากนั้นเราก็เลื่อนมาถาดพิซซ่า2อันตรงนี้ให้ดูดีๆนะครับเลื่อนมา ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอทำได้ประมาณสัก3ครั้งแล้วเราก็พลิกกลับแค่นั้นเองนะครับแค่นี้เริ่มพลิกกลับแล้วนะ อันนี้ให้ใจเย็นๆนะสำหรับมือใหม่มันอาจจะยากนิดนึงนะครับพลิกกลับแบบนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดไปเลยนะ เสร็จแล้วลองเล่นดู พอเราทำเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาติ๊กที่ layer ตรงนี้ครับแล้วลากมาให้มันสุดตรงนี้เลยสุดๆ10วิเลยนะเนี่ยนะครับพอเล่นมามันจะออกมาเป็นช้าๆ slow แบบนี้นะฮะ โอเค step ต่อมานะครับในเรื่องของพิซซ่าถาดใหญ่